เอาใหม่เว้าให้ฟังใหม่ตั้งแต่เริ่มแรกอันนี้ไปเชิญขวัญข้าวมาแต่นาก่อน อุปกรณ์ที่สิเชิญขวัญข้าวไปนาก็คือเอาหวิง
เออ
เอาหวิง
เอาถ้วยน้อยใส่นี่เนี่ย
เอาถ้วยน้อยใส่ในหวิง บัดที่นี่เป็นจังไดที่นี่
ถ้วยน้อยใส่นี่ก็เอาคำหมากใส่
เอาคำหมากใส่เอาดอกไม้ใส่คู่หนึง
กับ
ข้าว
เขาปั้น
ข้าวปั้นหนึ่ง
ปั้นซ้ำไข่น่ะไป
ถือใส่หวิงไป
วางลงหันแท้คำหมากกับดอกไม้ยกมือ เชิญเจ้าแม่โพสพขึ้นบ้านขึ้นเฮือนเด้อขวนเขาขวนน้ำไปบ้านไปเฮือนออกไม้สามคำลูกเต้าลูกหลานมาเชิญ กินข้าวอยู่เหล่าต้มปลาคอใหญ่เด้อสิแตงพาเขา กินให้อยากไปกินไปอยากขึ้นเหล่าขึ้นแคเด้อ ไปขำไปคูนเจ้าแม่โพสพเชิญเชิญเชิญแล้วก็ วางคำหมากลงแล้วก็ สอนไปสักสองเทือสามเทือแล้วก็ถิ่มเฟืองถิ่มหยังใส่สินหนึ่งลง ในหวีงน่ะก็มาไปไป มาแล้วตัวไปบ้านไปเฮือนไปไป เจ้าแม่โพสพเชิญเชิญเชิญเฮาก็มาเลยว่ะ
บัดนี้ถ้วยข้าวเฮาเอามานำอยู่บ่ยาย
ถ้วยเขาเอามานำสิเนาะ
ก็เอามานำแต่ว่าคำหมากเอาใส่ไว้นะหั่น
วาง
ไว้หม่องปงผ้าหวานต้องเอาน้ำไปอยู่บ่
บ่ คำหมากคำเดียวก็วางไว้ เอาไปไม่ต้องสิห่อแม่ห่อไว้นั่น เอาวางไว้แล้วก็เอาคำหมากวางลงค่ะ ก็มา จื้อได้แล้วตัว
ชื่อได้แล้ว บัดตาที่นี่
เอ้าพระเขาก็แต่งไว้ดี
หมายถึงว่าก่อนที่เฮาสิไปเชิญเพิ่นเฮาต้องแต่งผ้าขาวไว้ก่อน
เออ
แต่งผ้าขาวเอาขึ้นไปไว้ทางเราถามเลย
ไว้ทั้งเราก็ได้ มันจะขึ้นมา เอาวิ่งขึ้นไปแล้วก็มาเพิ่นมาแล้วก็เชิญเชิญเชิญขึ้นเราขึ้นแค่ ไปหอดก็เอิ้นเพิ่นกินข้าว ธูปดอกหนึ่งเทียนดอกหนึ่ง เชิญเชิญเด้อเจ้าแม่โพสพเอ้ย สันข้าวสันน้ำกินข้าวกินน้ำต้มปลาคอใหญ่ มามามาค้ำมาคูนให้ลูกให้หลานให้อยู่เย็นเป็นสุข เต็มเหล่าเต็มแคเขา ลูกเหล่าลูกหลานให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเชิญเจ้าแม่โพสพขึ้นบ้านขึ้นเฮือน เอิ้นเพิ่นกินข้าวเท่านั้นตัว
เพราะนั้นแล้วที่นี่กะเฮาก็ลงมา กะว่าประมาณ30นาที
คอยเอายกลงมา
เขายกลงมา แล้วก็ปิดเราที่นี่เวลาเฮาสิยกลงมาเฮามีความเว้าอยู่บ่แม่
โอ้ยแต่ทีนี้ก็เว้าอหย่างก็ว่าเพิ่นกินแล้วก็เอาลงมาถึงเนาะ
สันแล้วก็
สันแล้วลูกเต้าเดี๋ยวไปสันไปกินไปอย่างอยู่ดีมีแฮงเด้อ เจ้าแม่โพสพ กวนเขากวนน้ำเอ้ยมาคำมาคูน ปีหน้ากันให้เต็มเหล่าเต็มแคเฮาก็เว้าไปตี ให้ได้เต็มเหล่าเต็มแคให้คำให้คูนเด้อมาคำมาคูน